ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ดูเรื่องเซนเซอร์ สัญญาณเซนเซอร์ แล้วก็สัญญาณของมอเตอร์เฟสนะครับ นะตัวนี้บางครั้งนะครับ ตัวมอเตอร์เนี่ยเราได้มาแต่ว่า เราจะรู้ได้อย่างไรนะครับ ว่าตัวสัญญาณของ HallSensor เนี่ยที่มีอยู่สามสีนี่นะครับ เหลืองเขียวหรือน้ำเงินนะครับ แล้วก็สายเฟสเหลืองเขียวหรือน้ำเงิน มันเฟสเดียวกันนะครับ ก็คือบางครั้งเนี่ยโรงงานมอเตอร์ก็วางยาเรามานะครับ สีเหลืองบางทีอาจจะเป็น คนละเฟสกับสีเหลืองที่ HallSensor ก็ได้ ถ้ามันไม่ตรงกันเนี่ย มันจะทำให้เราหลงทางในการต่อใช้งาน มันจะเกิดอาการกระพือกระตุกสะดุดนะครับ เราจะต้องมาไล่หาเฟสโดยการสุ่มไปเรื่อยๆ สุ่มเช็คทำตารางเนี่ยมันจะสลับไปสลับมาทั้ง HallSensor และเฟสเนี่ยได้ประมาณ สามสิบหก เหตุการณ์นะครับ แต่วิธีที่ง่ายและลัดที่สุดแล้วก็ เราจะมีหลักการหน่อยก็คือเราใช้ออสซิลโลสโคปนะครับในการจับ ในการจับออกสัญญาณ HallSensor นะครับ แล้วก็สายเฟสเนี่ย อันนี้เราสมมุติว่ามันเฟสเดียวกันนะ เราเราคิดไว้ก่อนว่ามันมันตรงกัน โรงงานทำมาตรงกัน ก็คือสีเหลือง อันนี้ผมจับ HallSensor สีเหลืองไว้ที่ Channel B นะครับ แล้วก็สายเฟสของมอเตอร์ที่ Channel A นะครับ อันนี้เป็นออสซิลโลสโคปแบบอนาล็อกนะครับ มันเลยจะวิ่งหน่อย ถ้าความถี่เราปรับสูงมันจะไม่วิ่งแต่เราต้องปั่นมอเตอร์ ให้เกิด back อี เอ็ม เอฟ ไฟย้อนกลับมาที่เฟสสายเฟสนะครับ สูงขึ้นมันถึงจะความถี่มันถึงจะทันนะ อันนี้ผมหมุนให้คร่าวๆดูนะ นี่ประมาณนี้ นี่แบบนี้นะครับ อ่ะผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับ ตั้งกล้องไว้ตรงนี้ จะได้นิ่งๆนะ ชึบขออนุญาตตั้งกล้องก่อนปึ๊บ แล้วผมก็จะไปหมุนนะ ไปหมุนที่มอเตอร์นะครับ อันนี้จับสีเหลืองอยู่นะครับ เฟสสีเหลืองอยู่ HallSensor ไฟเลี้ยงห้าโวลต์ครับ ผมปั่นนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเขาเฟสเดียวกันเนี่ยนะครับ เขาก็จะขึ้น เขาก็จะขึ้นสีเดียวกันนะครับ เอ่อ ขึ้นก็คือเนี่ย เฟสก็จะ in phase กันบวกลบนะครับ ที่เป็น curve curve เนี่ยคือเป็น back อี เอ็ม เอฟ ของมอเตอร์ที่ปั่นออกมาเป็น sine wave นะครับ มันเป็น โวลต์ที่ gen ออกมานะครับผมนะ พอเอ่อ brushless มอเตอร์เนี่ยพอเราปั่นเนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็น generator สามเฟสออกมา นี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือแสดงว่าสีเหลืองเนี่ย in phase กันนะครับ ถูกต้อง ผมจะลองย้ายนะครับ ย้าย ย้ายมาวัดสีน้ำเงินดูบ้างนะครับ ขดลวดเนี่ยเขาต่อกันแบบ star นะครับผมนะเขาต่อแบบ star ต่อเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับผมข้างในนะ สีเหลือง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวนะครับ ตอนนี้เราเราจับกาวอยู่ตรงนี้นะครับ scope นะ scope นะครับ ออสซิโลสโคปนะครับ scope แล้วก็บวกนะครับ ผมย้ายไปจับสีน้ำเงินนี่นะครับ อ่าดูนะครับ แล้วเราก็ลองมาดูที่ รูปคลื่นนะครับเดี๋ยวผมจะปั่นมอเตอร์ สังเกตเห็นไหมครับว่า ตัว HallSensor กับตัว สัญญาณ Back อี เอ็ม เอฟ ที่ตีกลับมาในสายสีน้ำเงิน มันเยื้องเฟสกันแล้วเห็นไหมครับ HallSensor มันจะล้ำหน้า กับสายกับสัญญาณของ Back อี เอ็ม เอฟ ของสายสีน้ำเงิน ซึ่งแบบนี้ก็คือคนละเฟสกัน อ่า อันนี้จำอันนี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายกลับมาสีเหลืองเหมือนเดิมปึ๊บ ย้ายกลับมาวัดที่เฟสสีเหลือง เห็นไหมครับ มันจะ in phase กัน อ่า นี่แหละครับผมถูกต้องอย่างนี้นะครับ คือการ confirm และเช็คว่า สายเฟสมอเตอร์เนี่ย สีไหนเป็นสีไหนนั่นเองนะครับ เป็นหลักการเอาไว้เช็คกันดู ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เราจะไม่ลงท้ายต่อไป